สวัสดีครับผม www นะครับ guitarbasic.net นะครับ เว็บไซต์ที่นะครับผมแนะนำการเล่นกีตาร์พื้นฐานเบื้องต้นนะครับแบบง่ายๆแบบ basic นั่นเองนะฮะ วันนี้จะมาแนะนำนะครับผม เพลงที่นะครับใช้ฝึกกีตาร์อีกเพลงหนึ่งนะครับก็คือเพลงช้างนั่นเองนะครับเพลงนี้เราคุ้นหูกันมานานนะครับเมโลดี้ของเขาก็จะนะครับเล่นประมาณนะครับ อันนี้คือเมโลดี้เขานะครับ ส่วนคอร์ดที่ใช้เล่นก็จะมีคอร์ด C นะครับแล้วก็จะแทรกด้วยคอร์ด G นะครับ นิดนึงแล้วก็จะเป็นคอร์ด C นะครับเป็นหลักนะครับ ลักษณะการเกานะครับก็คือ นะครับจะใช้เทคนิคการเกาสลับเบสนั่นเองครับ picking นะครับ with bass นะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เอานะครับทั้งสองอย่างมารวมกันทั้งเมโลดี้นะครับแล้วก็ การเกานะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะของนะครับ picking นะครับที่ผมเล่นไปนะครับ เรามานะครับค่อยๆเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เราทำการนะครับดีดนะครับจับคอร์ด C ก่อนนะครับ แล้วก็ล็อกนิ้วก้อยไว้ตำแหน่งนะครับ สายที่1บาร์ที่3ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นครับดีดนะครับ1นะครับกับ5พร้อมกัน แล้วก็ดีดสายที่1ใหม่นะครับ แล้วก็สายที่3สายเปล่า นะครับจากนั้นนะครับขยับนะครับเบสมาเล่นนะครับตำแหน่ง นะครับสายที่6นะครับ บาร์3จากนั้นดีดสายที่1แล้วก็ นะครับสายที่6จากนั้นก็ นะครับดีดนะครับสายที่1ใหม่นะครับ จากนั้นนะครับก็สายที่3นะครับสายเปล่า นะครับจากนั้นขยับนะครับ เบสมาตำแหน่งนะครับสายที่5เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เล่นสายที่1กับสายที่5นะครับลักษณะนี้นะครับ ถ้าเล่นถูกต้องนะครับสายที่1นะครับบาร์ที่3จะเล่นทั้งหมด5ครั้งนะครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะนะครับเล่นนะครับ สายที่3แล้วก็ สายที่2นะครับ แล้วก็มาเล่น นะครับสายที่6นะครับทวนเมื่อกี้ก็คือ นะครับลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับไปนะครับสายที่1นะครับ จากนั้นก็เริ่มนะครับคอร์ด C ใหม่ นะครับเมื่อกี้ จากนั้นเล่นสายที่5กับสายที่1พร้อมกัน ครับสายที่1สายเปล่า จากนั้นสายที่3จากนั้นนะครับ สายที่2บาร์ที่3นะครับจากนั้นขยับนะครับ มาเล่นเบสนะครับสายที่6แล้วก็ดีดนะครับ สายนะครับที่6กับสายที่1พร้อมกันโดยที่นะครับลักษณะนี้นะ จากนั้นนะครับ ขยับนิ้วก้อยมานะครับจากสายที่1ไปที่3ใหม่นะครับดีด จากนั้นไปเล่นนะครับ สายที่2กับสายที่นะครับ5นะครับ คอร์ด C นะครับ จากนั้นนะครับสาย3สายเปล่า นะครับ จากนั้นนะครับก็สาย นะครับที่2นะครับ จากนั้นจบด้วยเบสนะครับขยับขึ้นไปเล่นนะครับให้มาเล่นเบสนะครับสายที่6แทน นะครับ พอถึงตรงนี้ผมจะทวนตั้งแต่ต้นนะก็คือ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือ part ที่1นะครับ ค่อยๆไปนะครับเดี๋ยว ถ้าเยอะนะครับเดี๋ยวจะงงนะครับ ทวนนะครับผม นะครับถึงตรงนี้ก่อนนะครับเอาไว้ฝึกกันแค่นี้ก่อนครับ สำหรับ part ที่1เพลงช้างลองไปฝึกกันดูนะครับ